สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันในคลิป Speedbuild สร้างบ้านนะคะ คลิปนี้ก็คือเป็นการ Speed สร้างบ้านครั้งแรกของช่องเราเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะ ก็พอดีว่าไปเห็นบ้านหลังหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูคือมันเป็นบ้านแบบโมเดิร์นสีดำแบบสวยมากทุกคนแล้วก็อยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติอะไรเงี้ย คือเราชอบมากเห็นแล้วคืออยากสร้างเลยนะคะ ก็จะมาลองสร้างให้ดูนะ แต่ว่าโครงสร้างอาจจะไม่ได้เหมือนในรูปมากนะคะ ก็มีการดัดแปลงให้มันเข้ากับสไตล์ที่เราชอบเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังแบบอ่าร่างโครงสร้างของบ้านนะคะ ก็เติม foundation เติมแบบสระน้ำอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เอาไอ้ตรงแพลตฟอร์มนะคะ มาทำเป็นหลังคายกขึ้นให้มันสูงๆนะ แล้วก็อันนี้ติดบันไดนะคะ อ่ะแล้วก็ย้ายมาทำข้างนอกเก็บรายละเอียดนะคะ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ให้มันแบบว่าดูแบบดูไม่แบนจนเกินไปนะคะ เติมนู่นนี่นั่นนะคะ ตามจินตนาการล้วนๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็รู้สึกว่าชอบบ้านหลังนี้มากๆเลยทุกคนสร้างออกมาก็รู้สึกว่าสวยชอบนะคะ ชอบมากอ่ะทุกคนไอ้กล่องตรงนี้รู้สึกว่ามันสูงมากเลยนะคะ ก็ใครโหลดบ้านหลังนี้ไป เราปรับให้มันเตี้ยลงแล้วนะคะ ก็บ้านหลังนี้ลงแก้วแล้วนะคะ ไปโหลดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็อ่ะติดพื้นใส่สีนะคะ ของหลังคาเนอะเออแล้วก็ติดประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือจะเน้นสีดำเลยค่ะ พื้นก็สีดำ ประตูหน้าต่างก็สีดำอ่ะแล้วก็เอาไอ้ประตูที่มันแบบเปิดแบบนี้มาใส่นะคะ ให้มันเหมือนเป็นฟีลแบบบ้านแบบเปิดๆเนาะอ่ะแล้วก็ติดหน้าต่างนะคะ แล้วก็เอาระแนงไม้อันนี้มาติดเนาะ แล้วก็ทำให้มันแบบเป็นถี่ๆนะคะ แล้วก็ทำทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เลยอ่าใช่ แล้วก็มีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีด้วยทุกคน เปลี่ยนสีให้มันแบบเป็นสีไม้เข้มๆนะคะ ให้มันเข้ากับบ้านสีดำของเราเนาะ อ่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราเอาเสานะคะมาหยุดไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอ่อระแนงไม้ถ้ามันแบบ ถ้ามัน ถ้ามันไม่มีเสา มันก็ดูเหมือนแบบไม่รู้จะไปหยุดที่ตรงไหนเนาะ ถ้าไปสุดที่ตรงกำแพงตรงนั้นมันก็จะดูยาวเกินไปนะคะ ก็เลยหาเสาสีดำๆเข้มๆนะคะ มา มา มาหยุดมันไว้ เออ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ขยบสระน้ำนะคะ ตอนแรกเราจะทำสระน้ำให้มันเป็นแบบขอบใสแบบนี้เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ธรรมชาติอะ ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นแบบขอบหินนะคะ จะได้ดูแบบว่า เออ ดูอยู่ในธรรมชาติมากขึ้นนะ แล้วก็มีการแบบปรับหน้าตรงหน้าต่างนะคะ ให้มันแบบเห็นขอบหน้าต่างนิดนึง อ่า มันจะได้ดูแบบดูจริงนะคะ ส่วนในรูปตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะมีสวนเล็กๆอยู่บนหลังคา เราก็เลยหยุ่มพื้นลงไป ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็หาใบหาผักหาพืชอะไรมาใส่นะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆหานานมาก ไอ้ตรงแบบพืชที่มันแบบ สูงๆตรงเนี้ยทุกคน เออหานานมากนะคะ จนแบบไปได้ไอ้ต้นไผ่นี้มานั่นแหละ เออใช่ แล้วก็จัดสวนนิดนึงเนาะ ไม่รู้สวยหรือเปล่าก็จัดมั่วๆนะคะ อ่ะแล้วก็ ติดหน้าต่างเพิ่มให้มันรอบๆบ้านนะคะ เอ่อความรู้สึกว่าหน้าต่างอันนี้มันก็ใหญ่ไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันเล็ก ใช่ อ่าประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ขยับมาใส่ฝั่งนู้นฝั่งนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวหน้าต่างตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนย้ายที่นะคะ อ่ะแล้วก็ขยับมาจัดแต่งทริมใส่สีเพดาน แล้วก็เปลี่ยนขอบหลังคาให้มันเป็นสีดำนะคะ คือรู้สึกว่าพอใส่แล้วสวยมากทุกคน เออ แล้วก็เปลี่ยนสีน้ำให้มันเป็นแบบสีเขียวมรกตนะคะ เปลี่ยนขอบ foundation ให้มันเป็นหิน เปลี่ยนขอบสระให้มันเป็นสีดำ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราอยากเอาแพลตฟอร์มมาให้มันแบบเป็นขั้นบันไดเนาะ แต่ว่าตรงนี้มันทำไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยหยุมหลังคาไปข้างในนิดนึงนะคะ มันถึงจะใส่บันไดได้ เออ แล้วก็แบบเอา ขอบให้มันมาเป็นหินเหมือนกับข้างๆเนอะ แล้วก็ใส่สีพื้นให้มันเข้ากับข้างบนด้วยประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เรารู้สึกว่ามันแบนเกินไปนะคะ ก็เลยเติมผนังขึ้นมาให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ไปเอาระแนงไม้มาติดเหมือนด้านหน้าบ้านเลย ใช่ เอามาติด แล้วก็ต้องติดให้มันแบบถึงชั้นสองด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นผนังสูงขึ้นไปเนาะ เออ ถ้าติดชั้นเดียวมันก็จะดูแปลกๆนะคะ แล้วก็เอาเสามาหยุดไว้เหมือนเดิม วิธีก็คือแบบว่า เอ่อ ตีพื้นก่อนนะคะ ใส่พื้นก่อน แล้วก็แบบเอาระแนงมาติดนะคะ มันจะได้ไม่ยกไม่ขยับเนาะ อ่ะ แล้วก็ทุบทิ้งไป อ่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดหลังคานะคะ แล้วก็เอาเสามาติดไว้เหมือนเดิม ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีหลังคาให้มันเข้ากันนะคะ กับเพื่อนๆ ทุกคนเราชอบบ้านหลังนี้มาก มันสวยมากนะคะ อ่ะ ติดหน้าต่างข้างหลังด้วย เดี๋ยวชั้นล่างนะคะ จะเป็นประตู เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่มีประตูออกมาข้างนอกเลย เดี๋ยวเปลี่ยนจากหน้าต่างเป็นประตูนะคะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไร เออ ก็น่าจะเป็นขั้นตอนการแบบหาที่นอนอาบแดดอะไรงี้มาใส่เนาะ เออ ให้มันแบบว่าอยู่คู่กับสระน้ำบ้านเรานะคะ ส่วนในรูปตรงนั้นนะคะ ดูเหมือนเขาจะเป็นที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ใส่เป็นโต๊ะกินข้าวแล้วกัน โต๊ะกินข้าวหรือเปล่า โต๊ะนั่งเล่น อ่า ใส่เป็นสีดำเข้าไปประมาณนี้นะคะ น่ารัก ตรงนี้น่ารักมาก ชอบมาก ดูแบบ ดูอบอุ่นนะคะ ส่วนมาถึงตรงนี้นะคะ การจัดสวนก็คือเข้าดีบักไปหาต้นไม้มาฉ่ำๆ คือจริงๆแล้วคือแต่งนานมากตรงเนี้ยทุกคน อืม เพราะว่าของมันเยอะมากค่ะ ของนานมาก สุดท้ายก็ไปจบที่วางหินเข้าไปนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็หาต้นไม้มาวางนะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เอาต้นอะไรดี ก็เลย อ่ะ เอาใส่เป็นต้นมะพร้าวแล้วกัน เหมือนในรูปนะคะ ไปจบที่ต้นมะพร้าว เพราะว่าเออ มันก็ดูเข้ากันเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เข้ากับบ้านโมเดิร์นดีนะคะ ต้นมะพร้าว ส่วนตรงนี้นะคะ ก็หาต้นไม้ใส่เนาะ จัดสวน ซึ่งปกติเราก็แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องต้นไม้เรื่องสวนอะไรอย่างงี้เลยทุกคน ก็คือไม่รู้ว่าต้นไหนควรจะแบบสูงต่ำอะไรเกิดตรงไหนอะไรอย่างงี้นะคะ จัดมั่วมาก เออ หาแบบหาผักหาพืชหาพุ่มอะไรอย่างงี้มาใส่นะคะ แล้วก็แบบเติมหินนิดๆหน่อยๆให้มันแบบดูเป็นธรรมชาติเนอะ แบบว่า เออ มันก็ต้องแบบมีหินปะปนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ หาพวกดอกไม้สีต่างๆเอามาเติมมาแต่งนะคะ ดอกไม้บ้าง พืชผักบ้าง ให้มันเต็มๆเนาะ ให้มันดูแบบเป็นสวนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ลดขนาดต้นไม้ต้นนู้นนิดหน่อยนิดนึงให้มันถูกใจเรา ส่วนข้างหน้าข้างๆสระน้ำนะคะ ก็หาขอบสระมาใส่ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทำเป็นอะไร ก็เลยไปจบที่ไอหินก้อนใหญ่ๆนะคะ เอามาลดขนาดมันนะคะ แล้วก็แบบเก็บขอบให้เขาหน่อย ส่วนข้างๆตรงนี้นะคะ ก็เลยทำเป็นแบบเหมือนเป็นบ่อนะคะ เอาหินมาเรียงๆตัวกัน ทำเป็นแบบบ่อน้ำขุดเจาะเทอเรนลงไป แล้วก็เอาน้ำมาใส่ให้มันดูเป็นแบบบ่อปลาเล็กๆอะไรประมาณนี้มั้ง <laughs> แล้วก็เปลี่ยนสีน้ำให้มันเป็นแบบสีเขียวมรกตเหมือนข้างบนเนาะ เอ่อ แล้วก็เอาต้นไม้พุ่มหญ้าอะไรอย่างงี้นะคะ มายัดๆแซมๆใส่ในแบบขอบขอบหินประมาณนี้ทุกคนแต่งตรงนี้นานมาก ไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่า หรือเรามองว่ามันสวยคนเดียว <laughs> นะคะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน เริ่ม เริ่มดูดีไหม อ่า เอาหินมาใส่นะคะ แล้วก็ paint terrain อ่า ให้มันดูแบบดูธรรมชาติ ดู ดูไม่เขียวจนเกินไปนะคะ ดูแบบต้นไม้มันได้ถูกปลูกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ อ่า นะคะ เออ แล้วก็มีการเช็คนิดนึงว่า เออ ขาดอะไรไปตรงไหนนะคะ สรุปก็คือมาเก็บขอบสระตรงนี้ด้วย ใส่เป็นแบบพุ่มหญ้าเข้าไป เพราะว่าในรูปเขาแบบขอบสระเขาคือแบบต้นไม้เขียวมาก คือเขาธรรมชาติมาก เราก็ธรรมชาติตามนะคะ จริงๆคือบ้านหลังนี้คือน่าอยู่มากนะทุกคน อ่ะ move นะคะ ไปทำข้างในกันดีกว่า คือการแบ่ง floor plan ก็คือยากแล้ว การตีกับบันไดคือยากกว่าทุกคน เพราะว่า ตอนแรกเลยคือเป็นแบบบันไดอันเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ารู้สึกว่าทายเดียวมันจะแบบแคบไปหรือเปล่า ก็เลยเปลี่ยน เออ นะคะ เปลี่ยนมาเป็นบันไดสองทาย บันไดที่แบบเป็นอันใหญ่นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดที่แบบจะให้บันไดมันเป็นแบบใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นอันเล็กเหมือนเดิม แล้วก็มีการเล่นกับแพลตฟอร์มนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นแบบ double volume อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยแบบทำเป็น อ่า เอาแพลตฟอร์มมา มาตี แล้วก็เอาบันไดวางเข้าไปนะคะ ให้มันดูแบบดูไม่ธรรมดา เออ แล้วก็เช็คนิดนึงว่า เออ มันโอเคหรือยังประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติด อ่า ตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูเข้าไปแบบว่าเป็นโซน living เนาะ จะอยู่ฝั่งซ้าย เพราะว่าที่มันไม่พอจริงๆ บ้านหลังนี้คือแบบโซน living มันไม่มีเลย เพราะมันเป็นประตูติดกันสองข้างนะคะ ก็เลยย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย อ่า แล้วก็มีการใส่สี ใส่ wallpaper ใส่พื้น ใส่เพดานอะไรพวกนี้เนาะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นประตูนะคะ อย่างที่บอกเป็นประตูเดินออกมาข้างนอก อ่า แล้วก็มาที่ห้องครัว ติดไฟก่อนเลย บ้านมืดมาก ห้องครัวนะคะ ก็คือก็อยาก ดี ไอ วาย ให้มันดูแบบดู modern ดูแบบ clean clean เหมือนบ้านแบบดูสะอาดอะไรเงี้ยนะคะ เป็นครัวฝรั่ง แล้วก็เลยเอา upper cabinet ของ Dream Home นะคะ เอามาหันหลังเข้าไป ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนตู้เย็นตรงเนี้ย ถ้าเป็นแบบ gameplay จริงๆ ซิมเขาใช้การไม่ได้นะคะ ใครที่โหลดไปก็คือเราเอาออกให้แล้วแหละ เอา เอาตู้ออกให้นะคะ เหลือแต่ตู้เย็นนะ เออ ก็ใครที่โหลดไปนะคะ เล่นได้ปกติเลยทุกคนไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าเราเอาซิมมา test แล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันเข้ากันประมาณนี้นะคะ เคาน์เตอร์ที่ใช้นะคะ จะเป็นของภาค Island Living นะคะ คือเขาจะเป็นแบบเคาน์เตอร์แบบ แบบอย่างเงี้ยทุกคน มัน มัน มันสวยอะ บอกไม่ถูกนะคะ ยิ่งเป็นไอ้ตรง island ตรงเนี้ย คือเขาจะมีขอบสีขาวๆ สวยมาก อ่ะ แล้วเราก็ไปเอา wallpaper จากในแกลเลอรี่นะคะมา อ่ะ แล้วก็แบบเอามาติดเรียงๆกันไปแบบนี้นะคะ ก็สวยดีทุกคนชอบมาก คือมันดูแบบทำให้ครัวเราแบบเรียบขึ้นมาเลย แบบเป็นครัวฝรั่งเลย อ่ะ ส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ใช้การไม่ได้นะ เพราะว่านางซ้อนติดตัวกันอยู่นะคะ แต่ว่าก็เอามาตั้งวางของเล่นๆนะคะ อ่ะ แล้วก็แบบใส่ให้มันข้างในเหมือนข้างนอกนะคะ ก็คือต้องทุบกำแพงทิ้งไปก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไป snap กับกำแพงเนาะ อ่ะ แล้วก็ตีกลับเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็หารูปมาติดเก็บขอบนะคะ ซึ่งของจริงอาจจะไม่ใช่ลายนี้ เพราะว่ามีการแก้ตอนหลังนะคะ อ่ะ ก็จะได้ห้องครัวประมาณนี้ทุกคนชอบมาก อ่ะ ใส่เก้าอี้บาร์นะคะ หาของมาวางนะคะ มาตกแต่ง อ่า แล้วก็มีการจัดเคาน์เตอร์นิดนึงนะคะ อยากให้นางอยู่ในตำแหน่งที่ เราโอเคที่สุดนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะย้ายนะคะ เพราะว่าลืมใส่ไมโครเวฟ อ่านี่ไงย้ายละ อ่ะแล้วก็เติมอ่างล้างมือล้างจาน แล้วก็เตาแก๊สให้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ลืมอีกอย่างก็คือไอ้ที่มันเป็นตู้อบขนมอบเค้กอะไรพวกนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ก็แก้ให้แล้วนะคะ ในแกลเลอรี่ใครโหลดไปก็คือจะมีเคาน์เตอร์อยู่ใกล้ๆประตูอีกสองอันนะคะ เป็นแบบเอาไว้เอาไว้ใส่ไอ้ที่อบเนาะ อืม นะคะ ซิมใช้การได้แน่นอนนะคะ ตกแต่งให้อย่างดีนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนใส่ถังขยะ แล้วก็ติดไฟให้เขานะคะ ไฟสามดวงไปเลยก็เลยลดระดับให้ เดี๋ยวซิมเขาจะหน้าขาวสว่างมองไม่เห็นนะคะ อ่ะ แล้วก็มาที่โซน dining ก็คือเลือกโต๊ะนานมาก สรุปจบที่โต๊ะตัวเดิมนะคะ อืม ก็สีไม้เข้มๆประมาณนี้เนาะ แล้วก็เลือกเก้าอี้ที่เข้าเซตกันหรือเปล่า อ่ะ แล้วก็มีต้นไม้มาวางนะคะ ส่วนตรงนี้มันกว้างมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเป็น living ก็ไม่ได้ทุกคน มันแบบมันเป็นประตูติดกันสองฝั่งนะคะ ก็เลยทำเป็นโซนแบบ foyer มีแบบว่าตู้เก็บรองเท้า แล้วก็มีเก้าอี้นั่งรับแขกตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ติดรูปภาพให้ใส่ต้นมงต้นไม้ อ่า มีต้นไม้ก็ต้องมีโคมไฟ มีโคมไฟก็ต้องมีพรมนะคะ เดี๋ยวก็ใส่พรมให้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งใส่เป็นแบบ coat rack นะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บร่มให้เขานะคะ เพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรจริงๆนะคะ คือทางเข้ามันก็ใหญ่มาก อ่ะ มีพรมสีเข้มๆให้หนึ่งอันนะคะ อ่ะ แล้วก็มาที่โซน living นะคะ ก็เอา upper cabinet ของ Home Chef นะคะ มาลดขนาดลงให้มันแบบ คือเราจะทำเป็นเตาผิงอะทุกคน เออ แล้วก็ทำเป็นแบบที่ติดทีวีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ move ทุกอย่างนะคะ ไปไว้ฝั่งขวา เพราะว่าฝั่งเนี้ย ถ้าดูทีวีทางเนี้ย ทุกคน คือมันแคบมากนะคะ แล้ว แล้วมันทำให้แบบ คือข้างหลังก็เป็นประตูอะ เออ มันก็เลยแบบ มันแคบไปหมดเลย ก็เลยเดี๋ยวย้ายนะคะ แต่ว่าไฟล์ที่เราอัดตอนสร้างอะทุกคน ของห้อง living ห้องนอนชั้นล่าง ห้องน้ำชั้นล่าง คือหาย คือใช้ไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้มีคลิปตอนสร้างมาให้ดู แต่ว่ามีรูปตอนท้ายคลิปนะคะ ก็ไปดูกันได้เนาะ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนจาก archway เมื่อกี้นะคะ ให้มันเป็น เอ่อ เป็นเสา แล้วก็เป็นคานแบบนี้เนาะ ให้มันดูกว้างๆ อ่ะ แล้วก็ move move มาทำชั้นสองเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนชั้นสองนะคะ ก็เอาไอ้รูปภาพหรือเปล่า เออ มั้ง เอามาหันหลังนะคะ ให้ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำหัวเตียง มีการ ดี ไอ วาย หัวเตียงนิดนึง แล้วก็เอาไอ้ระแนงไม้มาใส่เหมือนเดิมนะคะ บ้านเราก็จะคือจะเต็มไปด้วยระแนงไม้นะคะ อ่า แล้วก็เลือกเตียงนะคะ สรุปจบที่เบสเกมค่ะ เพราะว่าเข้าที่สุด อืม แล้วก็มีการใส่ upper cabinet ของ Dream Home เหมือนเดิม คือตัวนี้ใช้หลายงานมาก เพราะว่ามัน มันเรียบๆ มันแบบ มันสวย มัน มันน้อยแต่มาก <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วก็เอาเคาน์เตอร์นะคะ มาหันหลัง เออ เอาตู้เนาะ มาหันหลัง เข้าไปข้างในแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็เช็คว่า เออ ได้หรือยัง อะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนไอ้ตรงนี้นะคะ มันเล็กมาก ก็เลยไม่รู้จะใส่อะไร แต่ว่าเหมาะแก่การใส่ตู้เสื้อผ้ามาก ก็เลยเอาตู้เสื้อผ้านะคะ มาใส่ เราเช็คแล้วนะ ก็คือซิมเขาเดินเข้าไปนอนได้นะคะ แล้วก็เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยได้นะคะ ส่วนไอ้ช่องเล็กๆตรงนั้นมันใส่อะไรไม่ได้จริงๆ ก็เลยเอากระจกมาติดเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีดำด้วย อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันเป็นหน้าต่าง ก็ไม่รู้จะใส่อะไรก็เลย ใส่เป็นเก้าอี้นั่งเล่นให้เขานะคะ มีโคมไฟ มีต้นไม้นะคะ อ่า แล้วก็มีโต๊ะหัวเตียงให้ด้วยนะคะ แต่ว่ามีฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งนู้นเต็ม ใส่ไม่ได้ อ่า แล้วก็เลือกต้นไม้ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ใส่กระจกให้เขามุมนั้นนิดนึง อ่า นี่เห็นไหมทุกคนมันใส่อะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่แค่กระจก แล้วก็ตรงนี้ไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนกัน ก็เลยใส่เป็นชั้นวางของ ชั้นวางต้นไม้ให้เขานะคะ ก็ถ้าทุกคนโหลดไปแล้วก็อยากจะไปเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ติดรูปนะ แต่ว่ารูปตรงนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าใช้ไม่ได้ อ่า แล้วก็มาถึงห้องน้ำชั้นสองนะคะ ก็ไม่มีอะไร มีแค่อ่างอาบน้ำเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ ดี ไอ วาย อ่างล้างมือนิดนึง เอาของ Spa Day นะคะ มา มาติด แล้วก็เอา Upper Cabinet ของ Dream Home นะคะ มาติด อ่า แล้วก็ดูแบบ ดู ดูดีขึ้นเลยนะ ดูแบบ ดูสวยเลยนะคะ แล้วก็วางของกระจุกกระจิกนะคะ ผ้า แปรงสีฟง แปรงสีฟัน แล้วก็แบบอะไรพวกนี้เนาะ <laughs> แล้วก็ติดไฟให้เขานะคะ แล้วก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งเอาหน้าต่างมาติดนะคะ แล้วก็ติดส้วม ติดทิชชู่ ติดไฟ ติดต้นไม้ ติด เอ่อ เสื้อผ้า เสื้อคลุม อะไรพวกนี้นะคะ อ่า แล้วก็มาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ห้องนี้ไม่รู้จะทำเป็นอะไรจริงๆทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นห้องที่เล็กเนาะ ก็เลยทำเป็นแบบเป็นห้อง working ทำงานไปเลยนะคะ ติดตู้หนังสือ ก็คือเป็นห้องทำงานจริงจังเลยแหละ เออ เพราะว่านึกขึ้นได้ว่าบ้านหลังนี้ยังไม่มีโต๊ะคอมจริงจังเลยทุกคน ก็เลยแบบใส่เป็นโต๊ะทำงานให้เขานะคะ เป็นโต๊ะสีดำ เก้าอี้สีดำนะ แล้วก็ใส่คอมเข้าไปนะคะ ใส่โคมไฟ ใส่หนังสือ แล้วก็ตรงนั้นก็จะติดเป็นแบบเป็นบอร์ด เป็นปฏิทินให้เขานะคะ แล้วก็จบที่ต้นไม้ แล้วก็รูปภาพนะคะ ก็เสร็จแล้วแหละทุกคน เหลือแบบเก็บรายละเอียดเรื่องแบบสีพื้น วอลเปเปอร์ อะไรอย่างงี้นะคะ ติดนู่นติดนี่นะคะ เก็บรายละเอียด เปลี่ยนสีพื้นให้มันเป็นสีเทานิดนึงเนาะให้มันเข้ากับบ้านนะคะ แล้วก็เปลี่ยน wallpaper ให้เป็นแบบสีเทาๆดำๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำแพงข้างบันไดเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า texture มันยังไม่ได้ อยากได้แบบอิฐๆอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนนะคะ ส่วนทั้งบ้านก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลย ก็คือเป็นสีเทาๆ แล้วก็มีตัดด้วยแบบ สี texture นิดนึงเอ่อเป็น texture แบบอิฐๆเนาะ อ่ะตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนแบบเก็บรายละเอียด เกี่ยวกับ wallpaper ทั้งหมดนะคะ อ่ะทุกห้องเลยนะ แล้วก็ห้องนี้นะคะลืมใส่พรมก็เลยแวะมาใส่พรมให้อ่ะแล้วก็ติดไฟให้เขานะคะ เปลี่ยนเป็นไฟแบบดีๆให้เขาเนาะเอ่อตรง Double Volume ก็เอาไฟขึ้นมาติดข้างบนแทนอ่ะแล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ อ่าแล้วก็ move มาข้างนอกนะคะ เป็นโซนแบบมาดื่มมา drink หลังบ้านนะคะ ติดเอ่อที่นอนที่นั่งอาบแดดให้เขานะคะ แล้วก็แบบ ใส่แก้วกาแฟให้เหมือนแบบ เออออกมาอ่านหนังสือจิบกาแฟตอนเช้าดูวิวสวยๆอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็ใส่เป็นเก้าอี้โซฟาให้นั่งเล่นกันนะคะ ปิ้งบาร์บีคิวแล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีแบบ จัดสวนทำสวนนิดหน่อยก็เสร็จแล้วค่ะไม่มีอะไรละเติมพุ่มหญ้าอะไรพวกนี้ใส่ถังขยะอ่าแล้วก็มีแบบกล่องไปรษณีย์อะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นแบบ Speedbuild คลิปแรกก็ตั้งใจทำมากๆเลยยังไงก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ